โอ้พี่น้องเอ้ยเจอกันโดยบังเอิญ มาจากไหนเนาะเสี่ยออดนี่เนาะ ตะเวนสิตกดินแหละ จังเห็นกัน ไปแรงหลายพี่ยกล้อได้ไหม โอ้ โอ้ โอ้ยกล้ออีหลีว่ะ เอ้ย ยกล้อเพราะไหนดอกยานหางมันขาดนะ ใครดอกเขาแก้ครับเอง เอามึงมันปลูกอ้อยยักกล่องกันนะ ครับอันนี้เป็นหางปูบิลเลตนะครับทีมงานใบบุญ โอ้เป็นแต่เหยียบเร็วแท้ โอ้ย จวดจ้าดขนาด นะครับ คันหนึ่งกับบิลเลตคือกัน แต่ว่าพรเจริญสองก็อยู่เลาะนี่แหละว่าซั่นเร็วๆแล้วบ่ออกไปแล้วมั้งนี่ คุณครับเพิ่นปลูกอยู่เลาะพุ่นไหม น่าจะเลี้ยวแล้วครับ เอาดีเด้อเสียเอ้ย โอ้เพิ่นซื้อใหม่อีกเครื่องตัวนี้ ห้อยไปปลูกกับถนนเขาดิ นี่แหละครับหน้างานรถนี่ม่อมแม่มขนาดเลย โอ้ปลูกเร็วครับ โอ้บ่ให้ละเมื่อนี่มาล่ะ คุณ รถเสียเบส6050ครับ ฮะไปมึงนี่ดีกว่าเฮา มาเพื่อสิ่งนี้ นี่เห็นบ่นี่ บ่ได้จอดได้ครับน่ะ เห็นอยู่สันบ่ได้จอดได้นั่นค่า อันนี้คู่บต้านะครับเคยเป็นเลสด้วยกันนะครับ นี่ครับ คุณหลงคุณหลง ก็ขิวเด้
อะ
ก็ขิวขัดแท้
โอ้ จังไดได้ล่ะ
ฮะ
รถมาเที่ยว หมอล้อมลม
โอ้ขิวขัดรถอันนี้บ่เด้อ
เออ
ว้า เฮ็ดยังไงนี่เพชร เฮ็ดยังไงเนี่ย
ไม่เอาหนางานบริษัทมันเป็นอย่างเดียว
ป้าจนขิวขาด คาซ้าย ป้ามันเป็นคาดใหม่หรอบ่ เหม็นครับ ฟูโซ่ได้ครับนี่บักหลงบักหลง บักหลงเครื่องเขาใดบ่จำบ่ได้มันเป็น320คุณบ่ โอ้ห้อยขวดเต็น
แล้ว
ถอยลงมาอย่างไหนคือค่า
ฮะ
ไงไอ้อีก็บ่ครับ
บ่เลี้ยวข่อยไม่ครับเป็น
<laughs> ถอยลงมาอย่างไหนคือค่า
ว้ามันลุมเนาะ ใส่อันนี้เนาะ ขาใส่ซื่อๆได้นี่
เออโอ้ยนี่แหละบอยว่าซื่อๆดอกไส้น่ะ
ใส่ขี้เป็ดซ้ำ
สุดยอดกันแม่นไส้นี่แหละเห็นว่าซะ อันเด็กค่าร้องมึง อันเผาบ่ใหญ่ขาดทิ่มหมดแล้ว
โอ้ยจนย้อมหมดแล้วเนาะ
อืม
ประวัติมันก็เคยมีอยู่ดีกัน
แม่นครับ
เออนั่นเองดินบ่ได้ใช้จำ
<laughs> เอ้ามึงครูปตาปลูกอ้อยเล็กน้อยกันนะเฮา โอ้ปีนี้เพิ่นใส่สองโตเลยครับ โอ้ปลูกเร็วครับแก โอ้ยจวดเป็นจวด แม่ง นี่ล่ะเขาเอิ้นว่าสายาด้วนใบบุญ ด้วนใบบุญนี่ลีครับ เอาขาดตัวแรงกลับมา มาครับมาแล้วมาแล้ว กลับมาแล้ว โอ้ยด้วนใบบุญของแท้ มือนึงนี่ปลูกได้หลายไร่ขนาดแล้วครับ เอามาอีกแล้วคุณพี่ไง คุณครับโมเสียเบียดกับปลูกที่ทางคุณ เครื่องบินเล็กที่กันนะครับ ไงมอฮอม อ่ะตัวแรงตัวแรง แล้วกี่ทายขั้นใด หลายขั้นขนาด โอ้ขั้นนี้ต้องติดตู้แอร์แล้วนี่ ผมว่าเนาะ ไง โอ้จวดเป็นจวดเลยอ่ะ ฟีด108 จวดเป็นจวดเลยครับทีมงานด่วนใบบุญ ปลูกจวดก็มูเสียเบียดอีก โอ้ย ยังเหยียบบานนี่